วันนี้เริ่มต้นกันที่คณะทำงานศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานได้มีการตรวจติดตามความคืบหน้าโครงการพัฒนาคลองแม่ข่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้า พลเรือเอกประวิตร รุจิเทศผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานนะเจ้านายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อจะติดตามความคืบหน้าในการดำเนินงานพร้อมกับนำคณะสื่อมวลชนมาถ่ายทำสารคดีโครงการพัฒนาคลองแม่ข่าภายหลังจากที่ทุกภาคส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นได้มีการบูรณาการพัฒนาคลองแม่ข่าอย่างต่อเนื่องตั้งแต่พื้นที่ต้นน้ำมาจนถึงปลายน้ำนะเจ้าจนตอนนี้ต้องบอกว่าคลองแม่ข่าบ้านเฮากลายเป็นคลองที่มีน้ำใสสะอาดแห่งเตื้อหนึ่งเจ้า
เจ้าตั้งคณะเพื่อนได้ลงพื้นที่นะเจ้าไปถึงต้นน้ำเลยก็คือที่ฝายน้ำล้นแม่สาตำบลแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเจ้าบรรยายสรุปการดำเนินการและก็การเรื่องของการจัดหาน้ำต้นทุนและก็ยังได้ไปลงเรือไปนะเจ้าตังคณะเนี่ยไปที่คลองซอย14ชมการผันน้ำจากคลองชลประทานแม่แตงเพื่อเพิ่มน้ำต้นทุนให้กับคลองแม่ข่าติดตามการปรับปรุงภูมิทัศน์รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาการบุกรุกและการมีส่วนร่วมของชุมชนที่บริเวณประตูน้ำต้าแป หลังจากนั้นนะเจ้าก็มีการร่วมกันฉีดพ่นจุลินทรีย์บำบัดน้ำเสียบริเวณสวนสัตตมังคระศรีดอนใจและก็โรงเรือผ่อกอยสภาพคลองแม่ข่านะเจ้าซึ่งบ้านเฮือนของพี่น้องชาวบ้านนี่ก็ริมคลองนี่จำนวนค่อนข้างหนาแน่นเลยนะเจ้าเพราะว่าเป็นคลองที่ไหลผ่านตัวเมืองเจียงใหม่นะเจ้า
แม่นเจ้า สำหรับคลองแม่ข่านั้นก็ถือว่าเป็นคลองธรรมชาติที่มีความสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่มีความยาวประมาณ30กิโลเมตรเจ้าแล้วก็ไหลผ่านพื้นที่3อำเภอบอกว่าจะเป็นอำเภอแม่ริมอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอหางดงแต่ว่าในช่วง20-30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าคุณผู้ชมเปิ่นพบว่ามีการเจริญเติบโตของเมืองอย่างรวดเร็วมีการสร้างบ้านแปลงตึกต่างๆทำให้เกิดภาวะน้ำเน่าเสียหน่วยงานต่างๆเปิดเลยได้ร่วมกันพัฒนาคลองแม่ข่าให้ปิกมามีน้ำใสแหมเตือหนึ่งเจ้า
เจ้าถือว่าเป็นหนึ่งในใจยะมงคลของเมืองเจียงใหม่นะเจ้าสำหรับคลองแม่ข่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยการฟื้นฟูให้น้ำปิกมาใสแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนกันต่อไปตัวนะเจ้า
แม่นเจ้า เจ้า